สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 นะคะ วันนี้อยู่กับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันสุชาทิพย์จิรายุนนท์ค่ะ
ช่วงแรกวันนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันก่อนนะคะ ศอรสออกหมายเรียกนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเข้าชี้แจงหลังมีผู้ร้องกรณีร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหากบฏพร้อมยื่นศาลถอนประกันแกนนำกปปส.2 คนละเมิดเงื่อนไขขอประกันตัวค่ะ นายธาริตเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยภายหลังนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยและนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยเข้ายื่นหนังสือให้เอาผิดกับนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยว่าที่ประธานวุฒิสภาฐานเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดหรือสนับสนุนการกระทำผิดร่วมกับผู้ต้องหากบฏกระทำการนอกรัฐธรรมนูญให้มีนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 7โดยนายธาริตเปิดเผยว่าได้ลงนามในหมายเรียกให้นายสุรชัยเข้าชี้แจงเรื่องดังกล่าวต่อศอรส.ในวันพุธที่ 21 พฤษภาคมนี้เวลา 14 นาฬิกาขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้จะยื่นเรื่องให้ศาลถอนประกันตัวนายสมบัติธำรงธัญวงศ์และนายสกลทีพัทยกุลเนื่องจากละเมิดข้อห้ามไปปรากฏตัวขึ้นเวทีปราศัยหลายครั้งโดยมีเอกสารหลักฐานเป็นภาพถ่ายและเสียงทั้งนี้เตือนผู้ต้องหาคนอื่นที่ได้รับการประกันตัวไปแล้วให้ระวังในการทำกิจกรรมต้องห้ามด้วย นอกจากนี้ศอรส.ส่งหนังสือถึงสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินให้เอาผิดกรณีนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ถูกอัยการสั่งฟ้องเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาคือฐานก่อการร้ายซึ่งเข้าข่ายมูลฐานความผิดฟอกเงินด้วย